ในเช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม ผมและเพื่อนๆ ได้เดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติภูผายล เป็นหนึ่งในห้าของโครงการการจัดตั้งอุทยานแห่งชาติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ ซึ่งเป็นพื้นที่ราบสูงสลับกับเทือกเขาหินทราย มีเนื้อที่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ไร่ พอผมเข้าไปถึงอุทยาน ผมได้ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อเช่าเต็นท์ที่จะนอนในคืนนี้ ในช่วงบ่าย ผมได้เดินเท้าไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยหวด เพื่อจะไปชมบรรยากาศสวยๆ และในตอนนั้นมีป้าคนหนึ่ง บอกผมว่าข้างในมีน้ำตก ผมและเพื่อนๆจึงไม่รอช้าที่จะเข้าไปดู พวกเราจึงเดินเข้าไปดู ซึ่งมีระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร และเวลาของพวกเรามีไม่มาก พวกเราจึงรีบเดินเข้าไปก่อนที่จะมืดก่อน และเมื่อผมเดินเข้าไปถึงน้ำตก อากาศณตรงนี้มันเป็นอากาศที่มีความบริสุทธิ์มาก ซึ่งหาไม่ได้ในเมืองกรุง มันเป็นความบริสุทธิ์ความสวยงามที่ธรรมชาติสร้างขึ้น เพื่อให้เราได้เสพเข้าไปอย่างเต็มที่ จากที่ผมเดินมาเหนื่อยๆ ทำให้ผมลืมความเหนื่อยนั้นไปเลย ผมและเพื่อนๆ ได้เริ่มทำอาหาร ซึ่งค่ำคืนนี้เรามีกุ้งและหมู ซึ่งจะนำมาย่างกิน มันเป็นอะไรที่เข้ากับบรรยากาศในค่ำคืนนี้มาก และในช่วงเวลาที่ตะวันได้ลับขอบฟ้าไปแล้ว
เจ็บ
พวกเราจึงได้มานั่งร้องเพลงสังสรรค์กัน
กำลัง
ซึ่งเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ที่จะทำให้จดจำเป็นความทรงจำนี้ไปตลอด
บ่แม่นติ คนที่ถูกทิ่มมา คิดว่ามันสิดีอยู่ติ เก็บเอาความหวังดี กลับคืนไปซะ สุดยอดสุดยอด